ทริคเลือกสีเสื้อผ้าให้ขับสีผิว คลิปนี้มาเอาใจสาวๆชาวสูงวัยเลือกเสื้อให้ขับผิวก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องสูงวัยใจแซ่บให้ด้วยค่ะ สาวสูงวัยผิวขาวอมชมพู เป็นสีผิวที่แต่งตัวง่ายมาก ยิ่งถ้าสีอ่อนหรือว่าสีพาสเทลจะดูโดดเด่นขึ้นมากนะคะ สีชมพู สีเขียวมิ้นท์ สีส้ม สีฟ้าพาสเทล สีน้ำตาลอ่อน ผิวขาวอมเหลืองใส่ได้ทั้งโทนสีอ่อนแล้วก็สีเข้ม สีฟ้าพาสเทล สีแดง สีเขียวใบตอง สีชมพู หลีกเลี่ยงสีเทา สีเข้มหม่น สีครีม สีเบจ ผิวน้ำผึ้ง เหมาะกับเสื้อผ้าสีที่มีค่อนข้างโทนอ่อน และสีผสม สีแดง สีชมพู สีส้ม สีเขียว สีส้มพาสเทล ผิวเข้ม ควรเลือกสี earth tone เป็นสีที่ไม่เข้ม หรือว่าอ่อนมากจนเกินไป สีน้ำเงิน สีฟ้าพาสเทล สีม่วงอ่อน สีเทา สีเขียว สีน้ำตาล เลี่ยงการใส่สีฉูดฉาดค่ะ การใส่เสื้อให้ขับผิวช่วยเพิ่มความมั่นใจ และช่วยเสริมบุคลิกภาพให้ดูดีได้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆชาวสูงวัยลองเอาทริคนี้ไปทำตาม แล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดกันใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ